Nissan X-Trail รุ่นใหม่วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้ว ได้ทำการเพิ่มโมเดลใหม่เข้ามาอีกด้วย ทีกาได้รับข่าวสารเกี่ยวกับ X-Trail รุ่นใหม่ของนิสสันโดยรถรุ่นใหม่ได้เปิดตัวจำหน่ายในตลาดต่างประเทศแล้ว โดยมีราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ยูโร ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่น บาท ถึง ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย ยูโร ประมาณ สองล้านสองแสน บาท ซึ่งจะเริ่มจัดส่งในเดือนหน้าขณะเดียวกันรถยนต์รุ่นใหม่นี้คาดว่าจะเริ่มผลิตในประเทศจีนได้ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ และคาดว่าจะออกจำหน่ายก่อนสิ้นปีนี้เช่นเดียวกันคู่แข่งหลักในระดับเดียวกันได้แก่ Honda Control V บิสอง Plus เป็นต้นในแง่ของรูปลักษณ์โมเดล X-Trail รุ่นใหม่ของนิสสันได้รับการติดตั้งกระจังหน้าช่องรับอากาศโลหะรูปตัว V ใหม่ และยังได้ออกแบบไฟหน้าเลดแบบใหม่การออกแบบตัวถังและด้านหลังยังคงสอดคล้องกับรุ่นปัจจุบันน้อยอย่างมากนอกจากนี้รุ่น Adventure Edition ใหม่อาจมีชุดแต่งสีดำและล้อขนาด สิบแปด นิ้วสุดพิเศษในแง่ของการกำหนดค่าภายใน X-Trail ใหม่ของนิสสันมาพร้อมกับแผงหน้าปัดดิจิตอล แอล ซี ดี ขนาด สิบสอง สาม นิ้วการชาร์จโทรศัพท์มือถือไร้สายและอื่นๆ รุ่น High-End มาพร้อมแพ็กเกจหนังวีแกนประตูท้ายแบบไฟฟ้าและรองรับ ProPilot Assist Apple CarPlay และ Android Auto รุ่นท็อปจะติดตั้งซันรูฟแบบพาโนรามา เครื่องเสียง Bose ระบบทำความร้อนที่กระจกหน้ารถและอื่นๆ ในแง่ของกำลังรถใหม่จะยังคงติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จ สาม สูบ หนึ่ง ห้า ที และระบบส่งกำลังจับคู่กับกระปุกเกียร์ ซี วี ที นอกจากนี้รุ่นไฮบริด e-Power จะมีรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้ากำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ และรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลวัตต์ ให้ผู้บริโภคได้เลือกซื้ออีกด้วย